ใครกลัวใคร
ก็เสือก็ต้องกลัวแมวสิ
อ๋อ
เออ
มันไม่มีอะไรต้องกลัวซะหน่อยเออเว้ย
จะไปไหน
ตีบอล เรื่องเขาขา
ไปเตะบอล ขาเศร้าเราติ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ให้ไปอยู่ไป
ไปตีบอล
ไปเก็บเอารองเท้าไปเก็บ ก่อนฉันสิเก็บเธอตอนนี้ ไปให้มันหายก่อน เผลอบดได้ถือสตาร์ทยางเลยปัดโท
กลัวอะไรไม่ได้กลัวไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก
เด็ดจะบอกความจริงหรือบอกเอาความจริงพูดมาเดี๋ยวนี้ ความจริงบ่ มึงไปติดหยังมาแพงแท้ภาษาอามาซื้อน่ะนะ
เบ็ด เบ็ด อัน ผิดปากเอิดแววสุดกีฬา
เอาแล้วมาสิ
สุดกีฬายังอีกอย่าอย่าเพิ่งไปสุดกีฬายังอีก
เอาเสือนเฟี้ยนครับส่งมาให้
คือว่ามันเบิดแล้ว คือว่ามันเบิดแล้วฮะ คือว่ามันเบิดแล้วรู้ใส่อีกไปเบิ่งดู
เอาแอนซื้อมาลาฝากแล้วไว้
เนี่ยจับเบ็ดไว้
ไม่ เมื่อวานแมนยูชนะไง ใช่ เออของรางวัลนี่ไง
ตอนแรกอ่ะแปดพันอยู่พอชนะปื้มเอาไปไปปักหมื่นนึง
ราคาสองร้อยห้าสิบเท่าเดิม
เออ จับไว้ จับไว้ จับไว้จับไว้จับไว้
อันนี้ไม่กลัวเหรอคะ
กลัวอะไร
ไม่กลัวจริงๆเหรอคะ
กลัวอะไรไม่ได้กลัวอะไร